ปัญหาการตัดไม้พะยูงในโรงเรียนนั้นเป็นปัญหาที่หนักมากในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หนักขนาดไหนก็ต้องมาดูกันนะคะ เพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยถึงขั้นก่ออิฐล้อมรอบลำต้นของต้นไม้ค่ะ นี่เป็นสภาพของต้นพะยูงอยู่ภายในโรงเรียนหนองกุงราชวิทยาตำบลเขาพระนอนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ คือจะเห็นว่ามีสิบต้นที่เป็นต้นพะยูงแล้วถูกก่ออิฐล้อมรอบ ตั้งแต่โคนต้นหนาและสูง สี่ถึงห้า เมตร บางต้นเนี่ยยังเสริมด้วยโครงเหล็กป้องกันการลักลอบขโมยตัด เพราะว่าก่อนหน้านี้มีขบวนการค้าไม้พะยูงที่เข้ามาลักลอบตัด แล้วก็เจาะรูแก่นไม้ทางโรงเรียนก็กังวลว่าขบวนการค้าไม้เนี่ยจะกลับเข้ามาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ
นายวัฒนาแสนตรีกำนันตำบลเขาพระนอนบอกว่าคณะกรรมการสถานศึกษาครูแล้วก็ชาวบ้านครับต้องร่วมกันบริจาคเงินลงขันผ้าป่าสามัคคี สี่หมื่น บาทครับนำมาซื้อวัสดุอุปกรณ์ทำโครงเหล็กแล้วก็ก่ออิฐสูงเพื่อป้องกันขบวนการค้าไม้พยูงเข้ามาลักลอบตัดในช่วงกลางคืน แล้วก็เพิ่มความมั่นใจ ว่าช่วงที่เกิดลมฝนพายุจะสามารถป้องกันไม่ให้ต้นไม้นั้นโค่นล้มได้อีกทางหนึ่งครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือการแสดงออกของชุมชนและโรงเรียนที่ช่วยกันรักษาไม้พยูงทุกต้นครับ
ค่ะในอีกด้านหนึ่งเรื่องการตรวจสอบการขออนุญาตตัดไม้และการจำหน่ายไม้ในที่ราชพัสดุของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่กาฬสินธุ์ก็พบว่ามีการขออนุญาตตัดไม้ในโรงเรียน ห้า แห่งนะคะเป็นเงินจากการจำหน่ายไม้พยูงส่งเป็นรายได้แผ่นดิน สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แต่ว่าจากการตรวจสอบของทีมข่าวไทย พี บี เอส ก็พบว่าโรงเรียนหนองกุงไทยวิทยาคมตำบลโนนสะอาดอำเภอห้วยเม็กเคยขออนุญาตตัดไม้พยูงเจ็ดต้นมีชื่อของเจ้าหน้าที่ธนารักษ์พื้นที่กาฬสินธุ์เป็นกรรมการประเมินราคาขายรวมอยู่ด้วยแต่ไม่พบในรายงานของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่กาฬสินธุ์ที่จะต้องรายงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ให้รับทราบแต่อย่างใดค่ะ